สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับเป็นเหรียญหล่อนางกวักนะครับนี่ นะครับเหรียญหล่อนางกวักนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะ นี่นะครับ ก็เนี่ยมาในสีอย่างนี้นะครับก็ดูด้านหน้าด้านหลังก่อนนะครับผมนะ นี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับธรรมชาติน้ำทองนะครับผมนะพระหล่อโบราณนะครับเนาะ ถ้าเหรียญหล่อนางกวักนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับภาพผุดขึ้นในหัวก็คือนะครับ เกจิยุคอินโดจีนผมพูดถูกไหมครับ นะครับเกจิยุคอินโดจีนนะครับเพราะหลวงพ่อคงท่านมรณภาพปี2486นะครับเนาะ ภาพจำในหัวก็ใช่ไหมครับอินโดจีนไงครับพระชินราชอินโดจีนไงนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่ ดูองค์นี้นะครับเนาะธรรมชาติน้ำทองเห็นไหมครับเนาะนี่ความน่ารักขนาดอยู่ในซีลนะครับเห็นไหมครับ ทะลุซีลมาเลยนะครับเนาะธรรมชาติน้ำทองก็คือการผสมโลหะของพระหล่อโบราณนั่นเองนะครับเนาะนะครับ5อย่าง7อย่าง9อย่างก็คือสูตรนั่นแหละนะครับเหมือนผง ทั้ง5นะครับผงพุทธคุณทั้ง5ว่า108นะครับมันธรรมดานี่นะครับมันธรรมดานะครับเนาะเห็นไหมครับ ก็ดูนะครับก็ดูอ่ะง่ายๆก็ดูในหนังสือพาย ที่ผมมาลองนะครับเห็นไหมครับหลวงปู่สุขนะครับดูน้ำทองนะฮะเห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับมันธรรมดานะครับมันเป็นธรรมชาติสูตรการสร้างพระนี่ นะครับพระเครื่องก็ถึงบอกว่าดีนอกดีในไงนะครับมันไม่ใช่แค่ทองเหลืองเอามาผสมนะครับจะเป็นเหลืองเหลืองเหลืองแล้วเสกไม่ใช่นะครับ คนโบราณนะครับเขา มันไม่ได้เป็นพาณิชย์อ่ะไม่มีแล้วเขาไม่ได้เน้นปริมาณนะครับเขาจะแบบ สร้างเน้นสร้างแล้วก็นะครับให้ลูกศิษย์ลูกหาไปใช้แล้วมีพุทธคุณอันนั้นนะคือความน่าภาคภูมิใจของเกจิยุคโบราณนะวันนี้นะที่เขาคงกันไว้นะครับที่เขาพยายามทำกันไว้นะครับไปดักประหลอดอย่างนี้นะครับคั่วตะกัวอย่างนี้นะครับมันเป็นวิธีการสร้างแบบโบราณโบราณนะครับผมนะ ขอตัดซีนแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูในทางการเล่นหานะครับเดี๋ยว นี่นะครับเนาะก็อึ๊บนะก็พระหล่อโบราณนะครับเนาะที่ขึ้นมานะครับเนาะ หล่อโบราณนะครับหลวงพ่อคงนะครับก็เกจิยุคอินโดจีนนั่นเองนะนี่นะอึ๊บ นี่นะครับเดี๋ยวเราดูแนวทางการเล่นหาเสร็จเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักนิดนึงนะครับเรื่องเมื่อวานนะครับที่เป็นข่าวใหญ่โตนะครับเนาะ เซียนพระดังนะครับกรรมการสมาคมโดนจับนะครับเนาะ ที่ว่าโกงเงินพระ380 ล้านนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมนะมา ดูแนวทางการเล่นหาของเราก่อนนะครับแล้วก็ดูพิมพ์นะครับเนาะเพื่อให้ดูเพื่ออะไรนะครับให้ดูพิมพ์ นะครับว่าเขาเล่นหากันนะครับนี่นะเหรียญหล่อนางกวักนะครับเนาะ เนี่ยหลวงพ่อคงนะวันนี้นางกวักหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับก็ดูนะครับพี่ด้านหลังด้านหน้านะครับ นะครับผม ก็พระหล่อโบราณนะครับผมพูดตลอดพระทำมือนะครับเล่นทั่วๆไปนะครับเว็บทั่วๆไปนั่นแหละมีนะเห็นไหมครับ นี่นะก็ให้ดูแนวทางการเล่นหานะครับก็เห็นไหมครับ นี่นะด้านหน้าด้านหลังเห็นไหมครับเว็บจงเว็บจีเว็บยูนะครับต่างๆนั่นแหละนะครับเนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะ อึบมา ก็ถอดสีแล้วก็ดูคร่าวๆก่อนลงกล้องนะพี่เห็นไหมครับนะพระหล่อโบราณนะครับเห็นไหมครับน้ำทองนะครับเนาะ ธรรมชาติสนิมนะครับธรรมชาติโลหะผสมเห็นไหมครับนะมันก็นะ เนี่ยนะครับมันก็เนี่ยดูน้ำทองนะครับมันก็เป็นอะไรที่เราเข้าใจได้นะเพื่อนพี่นะครับ ก็มาพูดคุยกันหน่อยนะครับผมนะก็เมื่อวานเป็นข่าวใหญ่โตนั่นแหละนะครับเรื่อง จับได้แล้วนะครับเนาะก็ เซียนพระดังนะครับเนาะเซียนพระดังทุกช่องทางข่าวนั่นแหละนะครับลองไปไล่ดูนะครับเนาะ นะครับก็เซียนพระดังนะครับโกงเงิน เฮียท่านหนึ่งนะครับเนาะ380 ล้านนะครับเนาะไปแบบ แล้วก็เขาแจ้งจับนะครับเนาะตีเช็คเด้งอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดผมไม่ได้แบบไปซ้ำเติมอะไรเขานะครับเนาะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูด นะครับและผมเน้นย้ำทุกคนเสมอนะครับมัน คืออยากจะเน้นย้ำให้ชัดเจนว่า นี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่ผมเน้นย้ำตลอดนะครับพี่นะครับเล่นพระนะครับ ให้เล่นที่รู้ดูที่เป็นนะครับเนาะ นะครับแล้วก็เล่นพระให้ดูที่พระนะครับ ไม่ใช่ไปดูที่ใบ นะครับไม่ได้ไปดูที่ว่าใครเจ้าของพระรวยขับเฟอร์รารี่มีเงินพันล้าน500 ล้าน ถูกไหมครับขนาดเซียนพระคนนี้เบอร์รองๆนะครับเขาก็ดังแต่เบอร์รองๆนะครับเนาะยัง380 ล้านและเบอร์ใหญ่ๆล่ะ อันนี้ผมพูดเปรียบเปยนะครับผมนะขนาดกับเป็นกรรมการสมาคมนะ พี่นะครับยังมีปัญหาเรื่อง พระเก๊นะครับ ขายพระเก๊นะครับผมนะ อันนี้แหละครับที่ผมพูดไม่ได้ว่าจะซ้ำเติมใครนะครับแค่อยากจะบอกว่านี่แหละครับสิ่งที่ผมย้ำก็คือเล่นพระให้ดูที่พระ ไม่ใช่ไปดูที่ใบนะครับ อ้าวแล้วจะเช่าหา แล้วทำไงไม่เป็นก็ศึกษาก่อนนะครับไม่เป็นก็ไม่ต้องเช่า แค่นั้นเอง ถูกไหมครับ นะครับทำไมผมไม่พูดจะขายผมบอกแล้วผมเน้นสะสมเหมือนกันผมไม่ได้เน้นขายนะพี่นะใช่ไหมครับ มันก็จะได้ไม่มีปัญหานะพี่นะครับ นี่แหละครับสิ่งที่อยากจะบอกนะครับความสำคัญของ การเล่นพระนะครับเล่นพระให้ดูที่พระนะครับพี่นะ คนนี้นะครับ คือเขาเป็นกรรมการสมาคมนะครับแล้วมันสื่ออะไรได้หลายๆอย่างนะพี่นะครับมันสื่ออะไรได้หลายๆอย่างนะครับ เขา ขายพระเก๊สมมุตินะครับสมมุตินะมีพระเก๊มาองค์หนึ่งสมมุตินะครับนะ ขายพระเก๊แล้วเขาเป็นกรรมการพระ ในสมาคม ส่งตรวจแม่งก็แท้ทั้งวันดีก็เขาเป็นกรรมการอ่ะ อันนี้ถ้าเขาคนเดียวถ้ารวมหัวกันล่ะพี่ถ้ารวมหัวกันล่ะ ถูกไหมครับ นะมันถึงน่ากลัวนะครับถ้าเป็นวงการมวยก็ล้มมวยอ่ะถ้าเป็นวงการบอลก็ล็อกผลบอลอ่ะ ถ้าเป็นวงการไก่ก็ไก่งานอ่ะ มันเป็นอะไรที่มีโทษหนักของวงการนั้นๆนะคุณพี่นะครับไอ้พวกนี้นะครับ ตีกินมันมีเขาเรียกตีกินนะครับเนาะนะครับก็นะครับสมาคมนะครับผมพูดตรงๆนะครับเรื่องอย่างเงี้ยนะครับมัน ยังไงอ่ะมันมีมานานแล้วนะครับมันมีมานานมากๆแล้วนะครับแต่มันไม่ค่อยเป็นข่าวเท่านั้นเอง นะครับ ที่เพื่อนๆพี่สังเกตไหมนะครับที่ เล่นพระนะครับมันจะมีสมาคมนะที่เขาพยายามพูดภาษากลอะไรอย่างนี้นะพี่ แล้วทำไมกลุ่มแยกย่อยออกไปที่เดินคู่ขนานสมาคมทำไมมีคนติดตามเยอะอ่ะ แปลกใจไหม นะครับเพราะเขาเจอมากับตัวไง นะครับผมนะครับผมมานั่งเล่าเรื่องพระให้ฟังนะครับผมไม่ได้นั่งคิดผมไม่ได้นั่งคิดขึ้นมาเอง ผมก็มีประสบการณ์นะพี่ผมก็มีประสบการณ์ในวงการนะครับพอเข้าไปสัมผัสจริงๆมันเคยได้ยินคำว่าเสื่อมศรัทธาไหมนะครับเหมือนเราไหว้พระพระสงฆ์สักองค์แล้วเราเสื่อมศรัทธาเหมือนกันนะครับเราเคยเชื่อถืออะไรมันเสื่อมศรัทธา นะครับผมถึงบอกนะพี่นะ บางคนก็บอกพิมพ์นั้นพิมพ์นี้เซียนนั้นเซียนนี้บอกขีดนั้นขีดนี้ผมถึงบอกนะผมไม่เน้นย้ำเพราะอะไรผมไม่เน้นพวกนี้เพราะอะไร ผมเสื่อมไงนะครับ ความ คือ ยังไงดีอ่ะมันเหมือนอย่างนี้อ่ะพี่นะมันก็คือแบบ เขา มันอยู่ในกลุ่มก้อนนะครับแล้วเขาก็จะแบบพยายามบีบให้คนอื่นเล่นอย่างนั้นมันผมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับอนุรักษ์พระเครื่องนะครับ จะมีไม่มี มันต้องสำคัญมันต้องแท้ไว้ก่อนในความหมายผมนะพี่นะครับ อย่างเงี้ยมันกระทบไปแน่ล่ะพี่นะกรรมการสมาคมอ้าวแล้วพระที่เขาออกใบไปล่ะที่เขาไปเป็นกรรมการส่งออกแท้แล้วเพจประมูลพระล่ะ นะครับมันก็ใช่ไหมครับมันก็วังวนเดิมๆไอ้แก๊งเดิมๆไอ้แก๊งไปไล่ดูนะแก๊งก็40-50 ล้านปิดจ็อบ40-50 ล้านปิดดีลนั่นแหละนะครับเพื่อนๆพี่ มันก็ถึงบอกนะครับเพื่อนๆพี่นะมันเป็นการตลาดชนิดนึงนะครับเนาะที่แบบ จะเพิ่มมูลค่าให้สิ่งของในมือเราอะนะครับตัวเองมีชื่อเสียงไงนะครับผมซื้อมาอู้ กล้องอะไรวะเนี่ยเอซุสเนี่ยนำเข้านะครับเนาะสมมุติผมดังมากแล้วนะครับอู้นี่เนี่ยเยอรมนี นะครับรุ่นนี้ handmade นะ10 ตัวในโลกผมซื้อมา30 ล้านนะดูอุ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้มันอย่างนั้นอย่างนี้ผมมีแล้วคนรวยในบ้านเราเยอะนะครับคนศรัทธาขนาดเฮียคนนี้ยัง380 ล้านอ่ะ คุณเข้าใจไหมนะครับ380 ล้านเนี่ยผมซื้อมา30 ล้าน ส่องแล้วมันจะเห็นผดเห็นติ่งยันสแกนสมมุตินะครับนะสมมุตินะยันสแกนเนื้ออย่างนั้นอย่างนี้ สมมุติทักมาผมดังไง เฮ้ยเก่ง50 ล้านปล่อยเฮียไหม ผมพูดถูกไหม ผมพูดถูกไหม ความน่าสนใจมันจะต่างกันทันทีนะครับผมซื้อมา30 ล้านเนี่ยมันอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้ามานะครับกล้องนะครับนะผมขายนะครับผมขาย40 ล้านนะครับ มันต่างกันไหมการ present การขาย คุณเข้าใจไหมนะครับ เรา present ด้วยความหวงแหนกับ present ขายของมันต่างกันนะ มันต่างกันนะลองคิดดูดีๆนะครับ แล้วเอาใครจะซื้อก็เฮียคนนี้ยัง380 ล้านนะครับขนาดเฮียเขาไม่ได้มีเป็นคนที่แบบ ที่เรารู้จักในแวดวงสังคมนะครับคิดดูนะครับพี่ เขามีนะครับคนรวยที่เขาศรัทธาจริงๆเขามี นะครับ จุดมุ่งหมายของการทำอย่างนี้ก็เพื่อสิ่งนี้นั่นแหละนะวันนี้นะ อยากจะฝากบอกไว้นะครับ อีกครั้งนะครับเล่นพระให้ดูที่พระ นะครับไม่ใช่ไปดูที่ใบหรือเจ้าของพระนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เป็นก็เล่นที่รู้ดูที่เป็นนะครับถ้าไม่เป็นก็เสียเวลาศึกษาสักนิดนึง ศึกษาฟังเหตุและผลว่าเฮ้ยเขาเป็นยังไงวะอะไรยังไงวะนะครับอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ถูกไหมครับ ความดูความเป็นไปได้นะนี่แล้วนะครับ พระนะครับ พระดังไม่สร้างพระน้อยเกจิดังไม่สร้างพระน้อยนะครับหลวงพ่อศิลาสร้างพระน้อยไหมหลวงพ่อพัดสร้างพระน้อยไหมหลวงพ่อรวยสร้างพระน้อยไหมผมถามหน่อย แล้วเกจิยุคเก่าๆสมเด็จโตจะสร้างพระน้อยจริงเหรอหลวงพ่อเงินจะสร้างพระน้อยจริงเหรอหลวงพ่อเดิมจะสร้างพระน้อยจริงเหรอ ยุคหลวงพ่อเดิมขนาดมีรถไฟมาจอดทุกวันนี้ไม่มีสถานีแล้วนะมีสถานีมาจอดหน้าวัด นะครับ ดังขนาดไหนจะสร้างพระน้อยจริงๆเหรอ นะครับ แล้วเพื่ออะไรเคลียร์ออกตัดออกเพื่อที่จะให้มีน้อย ขายแพงๆไง เหมือนกล้องตัวเนี้ยมี10ตัวในโลกนะครับ ถูกไหมครับ นะครับมันเป็นกลไกการตลาดชนิดหนึ่งที่ ผมว่าคนมีปัญญาเขาเข้าใจได้ นะครับนะเขาเข้าใจได้นะครับผมนะมานะครับส่วนไอ้ที่แบบเหมือนแบบมันติ่งนั้นพิมพ์นั้นพิมพ์นี้เหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำไอ้สิ่งที่คนรู้อะนะครับ ผมทำเมื่อประมาณเกือบ10 ปีก่อนอะผมเพียรว่ายในวงจักรในวงวัฏจักรอย่างนั้น นะครับแล้วไปดูไปเห็น มันเสื่อมไงนะครับ เราถามตัวเองว่าเราเล่นพระเพื่ออะไรเพื่อเงินหรอวะนะ ทำไมมันต้องมาแบบบาปกรรมต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้วะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมีอย่างนี้มีอย่างนี้ไม่ใช่ บาปกรรมถ้าจะหาเงินอะไปขายอย่างอื่นมันก็หาเงินได้ ถูกไหมครับ ผมผลิตซองมือถือผมเป็นเซลล์ผมผลิตซองมือถือขายเองผมก็อยู่ได้ ถ้าจะหาเงินนะครับ ถ้าหาเงิน บนความบาป ที่ต้องหล่อเขาต้องอะไรเขา ผมว่าอย่าทำดีกว่านะครับ มันเป็นคำสอนของพระพุทธนะครับการใช้ชีวิตชอบอาชีพชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่เก่งเรื่องคำสอนนะครับมันจะเป็นประมาณเนี้ยนะครับ ปฏิบัติชอบอาชีพชอบ คือทำในสิ่งที่ดีๆอ่ะมันมีนะมันเป็นส่วนหนึ่งของคำสอนนะครับเนาะมา ลงกล้องนะไม่มีแบบเนาะอยากจะฝากบอกกันนะครับผมไม่ได้จะซ้ำเติมใครนะครับแค่อยากจะเน้นย้ำอีกที เล่นพระให้ดูที่พระนะครับพระไม่ได้แท้ที่ใบหรือเจ้าของพระรวย นะครับผมถึงบอกนะครับเนาะขนาด เนี่ยที่เป็นข่าวเป็นกรรมการใช่ไหมครับก็ยังมีปัญหาเรื่องพระเก ถูกไหมครับ นะ โอเค ลงกล้องกันนะครับผม อ่ะง่ายๆสั้นๆเดี๋ยวใกล้ๆมือพอดี นะพระหล่อโบราณเนี่ยไหมครับมันก็คล้ายๆกันนะวันนะผมพูดถูกไหมนะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยดูสนิมเขียวสนิมหยกเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม คือเขาเรียกว่าเทียบเคียงอายุอ่ะนะครับเนาะถูกไหมครับ นะ สิ่งที่คุณจะเห็นนะครับเนาะแล้วก็อ่ะเนี่ย น้ำทองเห็นไหมครับอ่ะ คือเขาสิ่งที่เทียบเคียงอายุนะครับเนาะนะครับ พูดง่ายๆนะครับเนาะเหมือนเพื่อนๆพี่นะไปเจอ ลุงกับป้าแล้วกันนะลุงหรือป้าก็ได้สัก70 80สัก70แล้วกันนะ70 80สัก70แล้วกัน สัก70อายุ70แล้วกันนะ เพื่อนๆพี่รู้ได้ไงว่าเขาอายุ70ทั้งที่เพื่อนๆพี่ไม่เคยเห็นหน้าเขาผมพูดถูกไหม เพราะคุณเทียบเคียงอายุไงนะครับ ไอ้ป้าข้างบ้านเรามัน70เขาเอ้ยป้าข้างบ้าน70เขาหน้าตาอย่างนี้เว้ยลุงข้างบ้านปากซอยหน้าตา70เขาอายุขนาดนี้ คุณไม่เห็นป้าคนเนี้ยทำไมคุณรู้ว่าป้าคนเนี้ยอายุประมาณ70นี่แหละครับเขาเรียกว่าเทียบเคียงอายุ ถูกไหมครับ เนอะ มันเป็นอะไรสิ่งที่เราเข้าใจได้ด้วยแบบเราไม่เคยเห็นเขาแต่เรารู้จักคนอายุเท่าเขาไง นะครับเหมือนกันนะครับพระพิมพ์นี้เราไม่เคยเห็นนะครับแต่เห็นไหมครับ ใช่ไหมครับ เรารู้วิธีการสร้างเรารู้วิธีการผสมเรารู้วิธีโลหะชนิดนั้นเห็นไหมครับเรารู้การหล่อโลหะยุคนั้นเนี่ยน้ำทองนะครับ มันก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับเรามา คุณได้พี่นะลงกล้องกันนะครับ เหรียญหล่อนางกวักนะครับหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกะพ้อมเกจิยุคอินโดจีนนั่นแหละนะดูน้ำทองนะครับเห็นไหมครับตรงเศียรท่านนะครับ ดูวันนาโลหะวันนาสนิมหยกสนิมเขียวนะครับเนาะวันนาสนิมโลหะนะครับสนิมน้ำหมากนะครับผมนะ นี่นะ เนี่ยมีตะไบเก็บนะครับหล่อประกบนะครับพระหล่อโบราณมันก็ประกบอยู่แล้วนะเห็นไหมครับนะนี่ดูตะไบเก่านะครับเนาะ นี่ นี่ดูนะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับรอยตะไบนะพี่นะเนาะ นี่ ด้านหลังนะครับเนาะ นะวันหน้าโลหะไม่รวมกันนะครับเนาะโลหะหลายๆอย่างที่บอกไปนะครับเนาะ ผิวพระหล่อมันจะไม่ตึงนะพี่นะมันไม่ตึงนะครับ มันจะตึงจะคมมันจะตึงได้ยังไงพี่นะโลหะแค่การหลอมนะครับให้โลหะ5อย่างมันเข้ากันนะครับ มันก็ยากแล้วนะครับเพราะอะไรอะครับ สุมฟืนไม่พี่สุมฟืนนะครับมันไม่ใช่แบบระบบทุกวันนี้ที่แบบตั้ง1,000 องศา500 องศานะครับอะไรมันก็ไม่เหลือนะครับเนาะมันก็แบบ มันจะรวมกันจนเป็นแบบเป็นบริสุทธิ์นะครับแต่อย่างนี้นะครับ5อย่าง10อย่างนะครับไอ้โลหะ5 7 9นะครับเนาะนะครับ คนสร้างนะครับเขาเห็นแค่เป็นน้ำเป็นของเหลวนะครับแค่เริ่มเหลวเขาก็เทแล้วเพราะมันร้อนไม่มีแบบเขาก็ต้องใช่ไหมครับเขาก็ต้องเหลว แล้วตอนนี้มันถึงจุดนะครับโลหะแต่ละชนิดเขาถึงจุดของเขาจริงๆหรือเปล่าล่ะ ถูกไหมครับ โลหะชนิดบางอย่างแข็งบางอย่างอ่อนนะครับเนาะบางอย่างนิ่มเหมือนทองง่ายๆนะครับเนาะเพื่อนๆพี่ลองไปบิดทองเนี่ยหักนะครับเงินก็นิ่มนะทองก็นิ่มนะครับเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกอย่างอื่นพวก เหล็กสังกะสีมันก็แข็งนะครับพี่ๆนะ มันก็เป็นทองเหลืองทองแดงมันก็ประมาณนี้พี่นะมันเป็นอะไรที่มันแข็งนะครับเนาะ นะครับ ก็ง่ายๆก็เหมือนพูดเกี่ยวง่ายๆก็เหมือนแบบ ตะขอทองนะตะขอทองบางทีเราจะใส่ผ้านะครับเนาะ จะใส่ผ้านะครับตะขอทองเราเอามือบิดได้นะครับเราเอามือบิดได้นะมันนิ่มนะครับนิ่มเพื่อนๆพี่ลองมาบิดตะขออย่างนี้ดินะครับลองมาบิดตะขออย่างนี้จะใส่ผ้าดินะครับ มีเลือดแตกนะ <laughs> ถูกไหมครับวันนั้นแต่ละโลหะมันแข็งอ่อนมันก็ต่างกันแล้วพี่นะครับหลอมให้มันแบบเข้ากันหมดแล้วมันจะตึงนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบบางที มันอาจจะมีนะครับนะที่แบบที่มันเข้ากันจริงๆแต่วันหน้าโลหะแค่การผสมอะแค่การผสมโลหะมันยังแบบ ยังควบคุมไม่ได้นะวันนี้นะความหมายผมนะครับผมนะ ก็สิ่งที่ผมพยายามจะบอกนะครับผมนะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอบคุณคุณพี่เช่นเคยนะครับเราที่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็รับชมกดติดตามรับชมกันมาตลอดนั่นแหละนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ